กวดขันวินัยจราจร ของสภ.เมืองมหาสารคาม โอ้ถือไปตั้งพุละเหลี่ยมพุละเหลี่ยมเลย เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแวะชมแป๊บหนึ่งครับของสภ.เมืองสารคาม กำลังตั้งด่าน ยุดเส้นสารกลางไหมครับสารคามมาทางร้อยเอ็ด เป็นด่านกวดขันวินัยจราจร จังไดเนาะกล้องชัดบ่เนาะ แวะชมด่านของสภ.สารคามก่อนครับสภ.เมืองมหาสารคาม ฝนกะติตกป๊าดพี่น้องเอ้ย อากาศดีครับแต่ เส้นสารกลางไม้เด้อครับเส้นสารกลางไม้ไปร้อยเอ็ด เป็นของสภ.เมืองสารคามครับ กำลังตั้งด่านอยู่ตอนนี้ อันนี้รถตาโล่ครับรถตาโล่ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกัน อย่างเข้มแข็ง เรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ มีการปรับข้างถนนนะครับ เขตปฏิบัติหน้าที่การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ ต้องกระทำภายในพื้นที่นี้เท่านั้น และมีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานทุกขั้นตอน ครับเบิ่งนะครับเนี่ย เขตปฏิบัติหน้าที่ครับ
ยังเอาใจ
กล้องนี่ใส่กล้องคือว่ามีกล้อง นี่นะครับ เป็นของสภ.เมืองสารคามครับผม เขาไกลไปได้เดี๋ยวเพิ่นว่า จุดบริการเปรียบเทียบปรับ หน่วยที่ออกใบสั่งสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ครับ เปรียบเทียบปรับเพื่อเอาไว้นะครับข้างถนนครับข้างถนน เบิ่งเจ้าหน้าที่ครับหลายปะ หลายครับครับ หลาย เอาไปใช้เมื่อไหร่มานี่มาเลยเก็บรถเตี๋ย ยังวะ ครับนี่เป็นนะครับเป็นของสภ.เมืองสารคามครับผู้ใดเข้ามารุ่น เด่นสารกลางไหมครับไปร้อยเอ็ดไปยโส ยังเปรียบเทียบปรับทางถนนนี่เก่าเหรอครับ สมุดเหลี่ยมเลียงมีครับมีสมุดเหลี่ยมเลียงมีอยู่ เจ้าหน้าที่เพิ่นครับ มาเหมือนโรงพัก อ๋อเก็บด้านแล้วบ่ ยังเปรียบเทียบปรับคือเก่าอยู่ครับข้างถนน สภ.เมืองมหาสารคาม เอาเก็บแล้ว เก็บแล้วครับเก็บแล้วสภ.เมืองมหาสารคาม เก็บแล้วครับมันเก็บแล้ว อันนี้เห็นไหมครับที่ใส่ ร้อยตำรวจเอกวุฒิจำปาลีครับผม ผู้ควบคุมด่าน มันมาเป็นแต่กวดขันไม่ได้จราจรนี่หัวหน้า ครับผม เก็บแล้วครับมันเก็บด่านแล้ว เป็นสารกลาง เป็นรอบเมืองครับสารกลางไปร้อยเอ็ดไปยโส อันนี้นะที่ป๊อบติดกันไปทะเบียนรถไหม ตาดวันมาเหมือนโรงผัก หลายครับ สวัสดีทุกๆคนอีกคนหนึ่งครับที่พ่อได้เอ่ยซื้อเอ่ยน้ำครับผม
เอาตัวผักนะวะ ผักน้ำพร้อมตัวผัก
วางในหัวหน้าเลิกแล้วเนาะเลิกด้านแล้วไหมเลิกวางได้ละ
ผัก
มันเจ็บด้านแล้วเจ็บด้านแล้ว
มาจ้าพอ มาแต่เล็กคนนี้
ครับ โอ้ตั้งแต่โดนมานั่นสิตั้งแต่เสียงมานั่นเงือดไหล เอามันเก็บแล้วล่ะครับมันเก็บด้านแล้วมันเจ้าหน้าที่เพิ่น มึงกับรถเจ้าหน้าที่เพิ่นเนี่ยพุ่น เต็มอยู่ เก็บด้านแล้วครับเก็บแล้วได้เวลาแล้วพะนะผมก็ติขับเอื้อนละ สารคามเมืองร้อยด่าน ฉายานี่บ่ได้มาย้อนโศกซอยครับ ผมสามารถล้วนๆ เส้นรอบเมืองครับศาลากลางไม้เส้นศาลากลางไม้ไปร้อยเอ็ดไปยโสครับ ของสภ.เมืองมหาสารคาม พอดีผมมาธุระข้างนอกพอดี ด้านของผมก็ติกลับเงินละ ขอ สวัสดีทุกๆคนอีกเทื่อนึงครับที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามครับของเป็นด่านของสภ.เมืองสารคามครับ เพิ่นเลิกด่านแล้วเพิ่นว่าคือบ่มาแต่เว้นๆพุ่นพะนะเพิ่นว่า เว้นเนี่ยคนเฮ็ดงานอยู่เนาะบ่ได้แม่นว่างพอสิมาได้ มันว่างคือหมู่เจ้าหมู่เจ้าว่างคัก รถหลายผลแล้วมื้อนี้วันศุกร์เนาะเห็น ผมขอยุติการไลฟ์สดตำนี้ก่อนครับผมขอขอบคุณทุกๆคนอีกเทียนึงครับขอสวัสดีครับ